ครับ สวัสดีครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของการวางแผนการเงินนะครับ เน้นความคุ้มครองนะครับ เรียกว่าทุกวินาที หนึ่งล้านบาทนะครับผม อันนี้เหมาะสำหรับว่าผู้ที่มีภาระนะครับผม แล้วก็ไม่อยากทิ้งภาระไว้ให้กับคนข้างหลังนะครับผม ออมปีละนะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น กว่าบาทต้นๆนะครับ ตกเดือนละ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับผม เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ อันนี้นะครับ อธิบายแบบเรียบง่ายมากนะครับ ออมปีละ หนึ่งหมื่น ต้นๆนะครับ ยี่สิบ ปีนะครับผม ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมานะครับผม ทุกวินาทีนะครับทุกกรณีนะครับ หนึ่งล้านบาทนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดทำไปแล้วนะครับ เกิน สอง ปีนะครับผม ฆ่าตัวตายก็ยังได้ หนึ่งล้านบาทนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่าสนับสนุนให้มีการฆ่าตัวตายนะครับ แต่จะบอกว่าเสียชีวิตทุกกรณีเนี่ยได้ หนึ่งล้านบาทจริงๆนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับ ไม่มีเงินคืนระหว่างทางนะครับ รอครบ ยี่สิบ ปีรับ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับผม ตามภาพเลยนะครับ ตามนี้เลยครับ ตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นอัตราเบี้ยประกันตามช่วงอายุนะครับผม เน้นคุ้มครอง หนึ่งล้านบาท ครบสัญญาได้ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับผม เหมือนเดิมครับ ตัวเลขอันนี้นะครับคือ หนึ่งล้านบาทนะครับผม ถ้ามีอะไรอยากอยากเพิ่มเป็น สอง เท่าก็คูณ สอง ไป อยากเหลือแค่ ห้าแสน ก็หาร สอง แค่นั้นเองนะครับ เทียบเป็นอัตราส่วนได้เลยนะครับผม ขอผมขออนุญาตขออนุญาตอธิบายตามช่วงอายุนะครับผมแล้วกันนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ ผู้ชายนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท ผู้หญิงนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับผมอายุ สามสิบ ครับ ผู้ชายครับ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับ ผู้หญิงนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับ อายุ สามสิบห้า ครับ ผู้ชายครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ผู้หญิงครับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม อายุ สี่สิบ ครับ ผู้ชาย หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ผู้หญิงนะครับ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับผม คุณสามารถพอสนะครับ แล้วก็แคปเจอร์เป็นภาพ แล้วก็สามารถขยายดูได้เลยนะครับผม ผมขออธิบายตัวอย่างให้ดูคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมเป็นผู้หญิงนะครับ อายุ สามสิบ ปีนะครับ ออมปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท เวลา ยี่สิบ ปีนะครับ เท่ากับเงินต้นนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับผม ซึ่งครบสัญญาได้ สองแสนสองหมื่น ครับ แน่นอนนะครับ อันนี้เราขาดทุนนะครับผม เราเสียไปกับค่าความเสี่ยงนะครับ ที่ที่บอกว่าทุกวินาที หนึ่งล้านนะครับผม เสียเท่าไหร่ครับ เอามาตั้งกันนะครับ แล้วก็ลบกันเลย สองแสนสามหมื่น ลบ สองแสนสองหมื่น นะครับ เราเงินหายไปนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อ ยี่สิบ ปีนะครับ ถ้าคิดเป็นรายปีคือ เจ็ดร้อยหกสิบ บาทต่อปี เท่านั้นเอง พูดง่ายๆคือเราจ่าย เจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับ มีอะไรขึ้นมานะครับ ครอบครัวนะครับ พ่อแม่นะครับ หรือลูกนะครับ ได้ หนึ่งล้านบาทนะครับผม ตัวนี้ยังไม่รวมกับการลดหย่อนภาษีในแต่ละปีด้วยนะครับ สมมติเราส่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทใช่ไหมครับ ฐานภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดหย่อนภาษีได้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแล้วนะครับผมขออนุญาตอธิบายเป็นแนวทางปฏิบัติแล้วกันนะครับ ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เขาวางแผนการเงินตัวนี้นะครับ ไปใช้กับใครยังไงนะครับ ผมให้ตั้งโจทย์ในใจเลย ใช้คำว่า ยี่สิบ ปีนะครับผม อันแรกนะครับก็คือใช้ในการทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับ สมมุติว่าลูกนะครับ บุตรทำประกันนะครับ อายุ สามสิบ นะครับ คุณพ่ออายุ ห้าสิบห้า นะครับ ถ้าเราต่างคนต่างบวก ยี่สิบ ปีไปนะครับ คิดได้ง่ายคืออายุเฉลี่ยนะครับ ตอนนี้อายุเฉลี่ยผู้ชายนะครับ เฉลี่ยอายุเสียชีวิตนะครับประมาณ เจ็ดสิบสอง ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีนะครับผม อันนี้คือถ้าบวก ยี่สิบ ปีคือ เจ็ดสิบห้า ปี ถ้าอธิบายง่ายๆคืออีก ยี่สิบ ปีนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตนะครับผม คุณพ่อเนี่ยก็รับไปเลย หนึ่งล้านบาทนะครับผม แต่ถ้าครบ ยี่สิบ ปีนะครับผม ลูกก็ได้ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับผม เราคิดว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับ มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะได้วางแผนการเงินถูกนะครับผม ต่อมาในเรื่องของ ทุนการศึกษาให้ลูกหรือเป็นภาระนะครับ ส่วนใหญ่คนก็จะเริ่มทำที่ประมาณ สามสิบห้า หรือ สี่สิบ นะครับ เพราะว่าใกล้ๆอายุเกษียณนะครับ ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ เนี่ย เขาคิดว่าภาระเขาหมดแล้วนะครับ เขาจะได้ได้รับเงินคืนมานะครับผม ก็คือระหว่างทาง ยี่สิบ ปีนี้นะครับ ถ้ามีอะไรขึ้นมาลูกก็ได้ หนึ่งล้าน หรือมีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถก็ได้ก็โปะบ้านโปะรถไปนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ คำถามต่อมานะครับแบบประกันแบบนี้นะครับผม เน้นความคุ้มครองเนี่ยดีที่สุดไหมนะครับผม อันนี้ต้องบอกเลยว่าแล้วแต่การวางแผนของแต่ละคนมีตัวอื่นให้เลือกนะครับ เช่นแบบตลอดชีพส่ง ยี่สิบ ปีนะครับ ตัวเองไม่ได้เงินนะครับ แต่รอเสียชีวิตเลยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับว่าคนที่ชอบความคุ้มครองเกิน ยี่สิบ ปีนะครับผม แล้วก็อีกแบบอีกอันนึงคือแบบ ประกันควบการลงทุนเรียกว่า ยู แอล นะครับ Universal Life นะครับผม เหมาะสำหรับว่าความยืดหยุ่นนะครับผม ก็คือว่าบางทีบางปีอาจจะไม่มีอาจจะเจอโควิดนะครับ ไม่มีตังออมนะครับผม ก็สามารถหยุดออมได้ ยังมีความคุ้มครองอยู่ หรือสามารถเพิ่มความคุ้มครองถ้ามีภาระเพิ่มหรือลดความคุ้มครองได้นะครับผม สามารถเลือกได้นะครับทุกปีนะครับผม อันนี้คือข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ การอีกอันหนึ่งของแบบนี้นะครับผม ในเมื่อมันใช้คำพูดว่า ยี่สิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรทำคู่กับสุขภาพนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันสั้นเกินไปนะครับผม เพราะอีก ยี่สิบ ปีเนี่ย เราเกิดประกันหมดใช่ไหมครับ ก็ต้องมาทำประกันใหม่นะครับ ก็มาต้องถามเรื่องสุขภาพใหม่อะไรใหม่ โอกาสที่จะทำเพิ่มอันนั้นมันลดน้อยลงแล้ว เพราะว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของ ปัญหาสุขภาพนะครับผม ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับผม การคนเรานะครับก็มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตายนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อันนี้เราไปวางแผนกันดูแล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ สุดท้ายนี้ครับ ขอให้ทุกคนเก็บเงินสำเร็จนะครับ ช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จนะครับ ถ้าช่วยให้ทุกคนนะครับ มีความคุ้มครองในเรื่องของภาระต่างๆ ภาระลูก ภาระครอบครัว ภาระพ่อแม่นะครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ